หนักครับ สาม สามสิบวันก็คือทำงานสามสิบวัน ใช่ใช่ใช่คือคือมีช่วงหนึ่งที่ที่ไม่ได้พักเลยครับ ไม่ได้พักเลย แล้วก็ ก็จะมีเก็บเก็บบ้างแบบสองวันวันหนึ่งสองวันอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ถ่ายซีรีส์แล้วก็ทำงานด้วยครับ ก็เลยแบบ อาจจะหนักหน่อย แต่ว่าก็พยายาม save ตัวเองพยายามดูแลตัวเองครับ จำไม่ได้แล้วอะ จำไม่ได้จำไม่ได้คือคือมันก็มี part ที่ช่วงที่หนัก แล้วก็ พอมันหนักเสร็จแล้วก็ก็เพลาๆลงอย่างเช่นตอนซ้อมคอนเสิร์ตเราก็ซ้อมทุกวันเลยครับซ้อมทุกวันแต่ว่าซีรีส์มันจะหนักกว่าหน่อยตรงที่เราต้องตื่นหกโมงแล้วก็เลิกสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เรียกว่าปีนี้เป็นปีทองของเรา
ปีทองไหมนะ
ก่อนหน้านี้เยอะกว่า
อยากจะมีทองกว่านี้อีกไหม
อาจจะมี
มี ถ้ามีปีทองก็คือใช่ครับเพราะว่าได้ทำอะไรหลายอย่างมากๆครับได้ทดลองทำ หลายๆอย่างเลยแล้วก็มี moment ที่ประทับใจมี มี moment ที่ชอบที่แบบได้โชว์ ได้ ทำโชว์ได้ทำในสิ่งที่ชอบอะครับแล้วก็มีเวลาทำกิจกรรมในสิ่งที่ชอบด้วยก็เป็นปีทองแต่ว่าขอให้ปีหน้าเป็นปีเพชรแล้วกันนะครับ
โอ้โห จริงๆแล้วมันเหลือจริงๆแล้วมันเหลืออีกสี่เดือนมันจะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ให้แฟนๆได้
สี่เดือนนั้น
ได้ชม
ว้าวเร็วมากเลยนะเนี่ยถ้าเกิดพี่ไม่พูดเนี่ยผม ผมไม่คิดเลยนะว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยนะหกหก ปีเดือนนี้เดือนที่
แต่
แปดแล้วอะ คือเราทำงานจนจนแบบว่ารู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากมีเซอร์ไพรส์อะไรใช่ไหมครับ
เดี๋ยวปีนี้
แน่นอนที่ปล่อยไปแล้วก็คือซีรีส์ แล้วก็ภาพยนตร์ให้ดูให้ทุกคนได้ดูแล้วครับสองสองสิ่งแล้วก็มีอีกแน่นอนเซอร์ไพรส์ที่เรากำลังทำอยู่ไม่รู้เซอร์ไพรส์ไหมนะแต่ว่ากำลังทำอยู่แต่ว่ายังยังเปิดเผยไม่ได้
เออ
ใช่ฮะ
แต่น่าจะได้เห็นในปีนี้ไหมครับ
ใช่ครับปีนี้ปีนี้
ล่าสุดปล่อยมาแล้วโปสเตอร์เป็นไงบ้าง
โปสเตอร์ก็ผมว่า ผมชอบนะแล้วก็ ดู feedback หลายคนชอบมากๆเลยครับดูดูแบบว่า ดูโตขึ้นแล้วก็ดูดูเท่ ดูแบบมีมีมีการ spoil เกี่ยวกับ เรื่องราวว่ามันจะเป็นการใช้เหลี่ยมการโจรกรรมอะไรกันอย่างเงี้ยฮะเท่มาก
อันนี้คุณเต็มที่เลยกับซีรีส์เรื่อง
ใช่ครับทำเต็มที่เลยครับ
คุณเองหมดเลย
ก็ ครับ <laughs> ก็ก็ก็ลงทุนแบบว่าช่วยๆกันทั้งทีมเลยครับว่าอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ของเราจริงๆเพราะว่าอยากทำโดยที่ไม่มีกรอบอะไรมาเป็นตัวกำหนดอยากให้ทุกคนได้ดูในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารจริงๆครับก็เลยตัดสินใจ ทำเองเลยครับ
เรื่องนี้ในเรื่องนี้ก็จะเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆจากหมอ
ก็แปลกหลายหลายเรื่องเลยครับหลายหลายอย่างเลยอย่างเช่นแอคชั่น ผมก็ไม่เคยทำคิวบู๊เยอะๆก็ก็จะได้เห็นแล้วก็ ซีนที่เข้ากับ ทั้งหยินแล้วก็ทั้งไอ้พร้อมบอนอะไรเงี้ยครับ ไว้พูดหยินแต่ว่าพูดไม่ได้พอไอ้พร้อมไอ้บอนตายแล้ว คุณพร้อมคุณบอนนะครับ ก็รับรองว่าว่าสนุกแน่นอนเพราะว่านอกกล้องเนี่ยก็ก็สนุกก็ตลกโปกฮาแล้วครับผมเชื่อว่าในในซีนทุกคนน่าจะชอบแน่นอนนะ
อย่างตอนถ่ายทำแต่ละคนคิวฮอตมากมันยากไหมในการ match คิวหรือว่าทุกคนแบบพร้อมถ่ายเรื่องนี้
ทุกคน ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ คนฮอตคนฮอต ทุกคนพร้อมจริงๆเพราะว่าเราวางแผนไว้หมดแล้วครับว่าว่า
ยังไหนคะ
ให้ใช่ให้ให้ให้คิว ตอนนี้ให้คิวถ่ายซีรีส์เป็นหลักเลยครับทุกคนพร้อมที่ที่จะแบบทุ่ม ในเนี้ยให้สำเร็จไปก่อนนะครับแล้วก็แล้วก็อย่างอื่นค่อยมาเคลียร์คิวตามหลัง
อย่างเรื่องเนี้ยพอเป็นลงทุนเองด้วยแล้วหลายๆคนก็จับตาว่าแบบเฮ้ยต่อไปจะแบบมีน้องๆหรือว่าแบบไปจัดเรื่องอื่นๆหรือเปล่าเหมือนหลายๆคนที่เติร์
อุ้ย
ผู้จัดท่านหนึ่ง
ต้องบอกตรงๆว่ายังยังไม่มี plan ในในในหัวเลยครับว่าจะจะเป็นผู้ผู้จัดอะไรเองแต่ว่าก็มีคนแย้มๆมาอยู่เฮ้ยว่า อยากทำไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือผมเป็นคนที่ ชอบทำให้มันเสร็จไปก่อนแล้วเราค่อยมาคิดแผนที่สองแล้วก็ค่อยทำต่อไปเรื่อยๆ
ก็แสดงก็แสดงว่าถ้าสมมติว่าเรื่องแรกกระแสตอบรับดีก็เห็นต่อเรื่อง
ถ้ากระแสตอบรับดีก็ พักก่อนไปเที่ยวไปเที่ยวอะไรไป ทำอะไรพักก่อนแล้วเราก็พอเราหายเหนื่อยแล้ว ก็กลับมาคิดใหม่ว่าเราอยากจะทำอะไรจริงๆ
จริงๆเคยแบบอยากอยากลองเป็นผู้จัดเองดูบ้างไหมคะแบบว่าอยากจะลองแบบเป็นยังไง
ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับตอนตอนตอนนี้ยัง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 ไม่มีในหัวเลยครับเพราะว่าในใน part นี้เราก็มีความสุขแล้วครับการการที่ได้เป็นคนที่ทำโชว์เองคนที่เป็นคนที่สื่อสารในสิ่งที่ อยากจะบอกเองทั้งเพลงทั้งการแสดงทั้งงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยเราเรายังสนุกกับการที่ทำด้วยตัวเองอยู่ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเรามีศักยภาพพอที่จะเห็นแววคนอื่นแล้วก็ไปสร้างให้ให้คนอื่นเนี่ยได้ให้ทุกคนได้เห็นมากขึ้นน่ะตอนนั้นเราถ้าเกิดเราพร้อมเมื่อไหร่เราเราค่อยค่อยทำครับ ใช่ครับ บรรยากาศก็ก็ดีทุกคนทีมงานน่ารักทุกคนนะครับแล้วก็สนุก มีกิจกรรมให้ทำตลอดแล้วก็มีถ่ายลงอัพให้ทุกคนได้ดูด้วยทางทาง X ทางอะไรมีมีเบื้องหลังเยอะครับเพราะว่ามีเรามีแบ่งทีมด้วยเลยว่าถ่ายเบื้องหลังให้ทุกคนได้ดู ด้วยครับ
มีฟิตกลางกองเลยนะ
ใช่ผมผมผมเน้นสร้างภาพครับตอนแรกผมจะงีบผมจะหลับแล้วแต่กล้องผมเห็นผมเห็นมุมสายตามีกล้องเบื้องหลังแพนมาผมก็เลยต้องทำให้รู้ว่าผมแข็งแกร่งครับทั้งที่จริงๆตาจะปิดแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาแซงทำเป็น ซิทอัพครับ มาตลอดมาทุกวันแน่นอนครับ
มาทุกวันด้วย
มาทุกวันทุกวันที่มีถ่ายมาแน่นอน
ถ่ายเยอะไว้เหรอคะถ่ายสต็อกไว้เยอะเหรอ
ใช่ ไม่ไม่
เบื้องหลัง
ไม่ได้ถ่ายสต็อกไว้เยอะแต่ว่า เราจะมีแก็บช่วงเดินไปเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแล้วมาถ่าย
อ๋อ
ใช่ใช่
นอกจากซีรีส์แล้วงานเพลงล่ะเดี๋ยวเหมือนแบบว่าแฟนๆก็ถาม
ฮันแน่ ก็นั่นแหละตอนตอนนี้โฟกัสที่ซีรีส์เป็นหลักเลยครับแล้วก็งานเพลงเนี่ยมี มีมีเริ่ม เริ่มโปรเจกต์ไว้แล้วแล้วก็กำลังจะ กำลังจะเริ่มทำเราจะมีแผนทำไปอยู่ครับแต่ว่า ไม่รู้สินะ ก็ก็ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ รอติดตามนะฮะ
จะไป feat กับใครอะไรอย่างงี้
อ่ายังยังยังไม่มี ยังยังไม่มีแต่หรืออาจจะมีแต่ไม่รู้ไม่รู้พูดได้ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์โปรเจกต์ที่คืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์
อะไรนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์โปรเจกต์ที่คืบหน้าไปกี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์โปรเจกต์เพลงเหรอ
ใช่
โปรเจกต์เพลงน่าจะ ประมาณประมาณแปด ประมาณแปดเปอร์เซ็นต์ มันแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว ครับ เยอะครับ เยอะเลยครับเราเราเพิ่งมารู้ว่าซีรีส์หนึ่งใช้เงินเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยครับ งานคอนงานอะไรก็ จัดเพื่อเพื่อการที่จะเอามาเอามาทำให้ซีรีส์ดีที่สุดนะฮะ นั่นแหละครับก็อยากให้ทุกคนฝากด้วยจริงๆทุกทุกคนทุกฝ่ายทำเต็มที่มากๆเลยครับ เจ็ดเจ็ดเนี่ยข้ามไปได้เลยครับ ไปที่แปดเลยดีกว่าครับ นี่นับแล้ว
แปดปลายๆหรือเปล่า
เห็นแล้วอึ้งอ่ะเห็นแล้วแบบ ว้าว
โอเคค่ะ
ครับ
ฝากผลงานนิดนึง
ก็ฝากผลงานนะครับ เก้าจุดเก้า นี้นะครับ Jack and Joker Jack and Joker ครับอยากให้ทุกคนมารอดูพร้อมกันนะครับ อี พี แรก เก้าจุดเก้า นี้เลยแล้วเราก็จะมี ดูในโรงภาพยนตร์ด้วย